สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆ คนเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาพบกับวรรณคดีลำนำเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหากันนั้น คุณครูจะพาเด็กๆไปพบกับตัวละครแต่ละตัวในเรื่อง เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นมีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเนี่ยไปกันเลยค่ะ
วรรณคดีลำนำเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย ผู้แต่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 เรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งในนิทานพื้นบ้านเรื่องไชยเชษฐ์ ไชยเชษฐ์เป็นนิทานพื้นบ้านในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีผู้นำเรื่องนี้มาเล่นเป็นละคร เพราะเป็นเรื่องที่สนุก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 ทรงนำนิทานเรื่องไชยเชษฐ์มาพระราชนิพนธ์เป็นบทละครนอก เดิมละครนอกเป็นละครที่ราษฎรเล่นกัน โดยให้ผู้ชายแสดงเป็นตัวละครทั้งหมด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องไชยเชษฐ์เพื่อให้เป็นบทละครนอกของหลวง และทรงให้ผู้หญิงที่เป็นละครหลวงแสดงอย่างละครนอก พระนารายณ์ธิเบศรเป็นโอรสของพระไชยเชษฐ์และนางสุวิญชา มีลักษณะซุกซนตามประสาเด็ก แต่แฝงไปด้วยความเฉลียวฉลาดยิ่งนัก พระไชยเชษฐ์เป็นโอรสของเจ้าเมืองเหมันต์และมีนางสนมอยู่7 คน ด้วยความริษยาของนางทั้งเจ็ดจึงวางแผนใส่ร้ายนางสุวิญชา จนทำให้นางถูกพระไชยเชษฐ์ขับไล่ออกจากวัง นางสุวิญชา หรือนางจำปาทอง นานมาแล้วมีพระธิดาองค์หนึ่ง พระนามว่า นางจำปาทอง เมื่อนางร้องไห้จะมีดอกจำปาทองร่วงลงมา ครั้นนางจำปาทองเจริญวัยขึ้น นางได้นำไข่จระเข้จากสระในสวนมาฟักจนเป็นตัว และนำมาเลี้ยงดู ครั้นจระเข้เติบใหญ่ขึ้น ก็ดุร้ายตามวิสัยของมัน มันเที่ยวไล่กัดชาวเมือง จนชาวเมืองเดือดร้อนไปทั่ว ท้าวอภัยนุราช ผู้เป็นพระบิดา แห่งเมืองเวสาลี ทรงขัดเคือง จึงขับไล่นางจำปาทอง ออกจากเมืองเวสาลีทันที ทำให้นางต้องพเนจรอยู่ในป่า ต่อมา นางได้พบกับยักษ์ตนหนึ่ง ชื่อว่านนทยักษ์ ซึ่งกำลังจะไปเฝ้าท้าวสิงหน นางสุวิญชาตกใจกลัว จึงวิ่งหนีไปพบพระฤาษี พระฤาษีช่วยนางไว้ จากนั้นจึงขออาศัยอยู่รับใช้พระฤาษีในป่านั้น ท้าวสิงหนเป็นยักษ์ครองเมืองสิงหน ไม่มีโอรสและธิดา จึงขอนางจำปาทองมาเป็นธิดา และประทานนามว่านางสุวิญชา ท้าวสิงหนเป็นเจ้าเมืองยักษ์ ชื่อเมืองสิงหน มีนิสัยใจคอเมตตากรุณาต่อทุกๆคน นางสนมทั้งเจ็ดมีความริษยานางสุวิญชาที่พระชัยเชษฐ์รักนางสุวิญชามากกว่าพวกนาง นางวิลาหรือนางแมว ซึ่งเป็นแมวที่นางจำปาทองเลี้ยงไว้ และได้ติดตามนางไปด้วยทุกหนทุกแห่ง บัญชีคำพื้นฐาน เดี๋ยวคุณครูจะอ่านบัญชีคำพื้นฐานนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูคำละ2ครั้งนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำที่1ป่าละเมาะ ป่าละเมาะ คำที่2เปรมปรี เปรมปรี คำที่3ปีศาจ ปีศาจ คำที่4เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ คำที่5ปุยฝ้าย ปุยฝ้าย คำที่6เปรียบเปรย เปรียบเปรย คำที่7ปุยเมฆ ปุยเมฆ คำที่8เปรียวเป็นกระต่ายป่า เปรียวเป็นกระต่ายป่า คำที่ 9 ปูแสม ปูแสม และคำสุดท้ายคำที่ 10 เปลี่ยน เปลี่ยน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ฟังคุณครูแนะนำตัวละครแต่ละตัวไปแล้ว เด็กๆพอจะทราบลักษณะนิสัยของตัวละครบ้างแล้วหรือยังว่าแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยคุณครูก็จะพาพวกเราเนี่ยไปสู่เนื้อหาในเนื้อเรื่องเต็มๆกันเลยสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ